สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับให้คุณครูนะครับได้ทดลองใช้นะครับแบบบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ซึ่งปกติคุณครูได้บันทึกผ่านโดยใช้ปากกาใช่ไหมครับ โดยพอโดยใช้ปากกาเนี่ยในบันทึกในตารางเนี่ยมันก็จะช้ากว่าจะกดเครื่องคิดเลขเนี่ยมันก็จะช้าใช่ไหมครับ ผมเลยสร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมในการบันทึกผลคะแนนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะมีทั้งหมดสองไฟล์ครับ ไฟล์แรกนะครับเป็นไฟล์สำหรับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม นะครับ อีกไฟล์หนึ่งเป็นสำหรับชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับ ทีนี้นักเรียนอ่าไม่ใช่นักเรียนครับ ให้คุณครูเลือกชั้นให้ถูกนะครับทำไมผมต้องทำเป็นสองไฟล์ก็เพราะว่าหน่วยกิตมันไม่เท่ากันนะครับ เวลาใส่สูตรเนี่ยมันก็ต้องใช้สูตรคำนวณคนละแบบกันนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับสำหรับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม แล้วกันครับ แต่จริงๆป สี่ ถึงป หก เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนะกรอกเหมือนกันเลยอ่ะผมก็ดับเบิลคลิกอ่าดับเบิลคลิกไฟล์เข้าไปนะครับ ที่ไฟล์เป็นไฟล์ Excel นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของนะครับแบบบันทึกคะแนนนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับนะ หน้าแรกผมเนี่ยจะใส่ข้อมูลไว้นะครับ ผมจะใส่ข้อมูลไว้ ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ นี่มาดูที่ตรงชีตเนี่ยครับชีตตรงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะผมทำเป็นสีแดงไว้นะครับ ไม่ต้องคุณครูไม่ต้องไปกรอกอะไรนะครับ ซึ่งถ้าคุณครูจะกดพลาดกรอกอะไรไปเนี่ยก็ไม่สามารถกดได้เพราะเนื่องจากว่าผมล็อกเซลล์ไว้เห็นไหมครับพอผมพิมพ์เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยครับว่าเซลล์ของคุณพยายามที่จะถูกเปลี่ยนแปลงแผนงานนะครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หน้านี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ ผมใส่ข้อมูลไว้เฉยๆนะครับ ให้คุณครูไปเริ่มทำใน ชีตที่สองครับชีตที่ชื่อว่าแบบบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนครับ นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ หลักการง่ายๆก็คือนะครับ ให้คุณครูกรอกเฉพาะช่องสีขาวครับ ช่องที่เป็นสีไม่ต้องกรอกนะครับ กรอกเฉพาะช่องสีขาวเอาเริ่มเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษาเห็นไหมครับ ช่องนี้ โอเคชัดเจน ช่องนี้นะครับเป็นช่องสีขาวใช่ไหมครับคุณครูกดตรงที่เป็นลูกศรตรงนี้นะเป็น drop down ลงมาครับ นี่ผมซูมไปแล้วกันนี่จะได้เห็นชัดเจน นะครับกดลงมาครับ เป็นปีการศึกษานะครับ นี่ตั้งแต่ปีการศึกษา หกสิบสี่ นะครับ ผมทำไว้ถึงปีการศึกษา สามพัน เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นไฟล์นี้เราสามารถใช้ถึงปี สามพัน ได้เลยนะครับ พุทธศักราช สามพัน นะครับใช้ได้เยอะมากนะ คุณครูก็เลือกเลยครับ สมมุติว่าปีนี้เป็นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณครูก็เลือกเลย นะครับ ต่อไปครับชั้นครับชั้นคุณครูก็เลือกชั้นของตัวเองครับ เช่น สมมุติว่าผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง แล้วกันนะครับ นี่ผมก็เลือกไปเลยปั้ง นะครับ ต่อไปครูประจำชั้นครับ นี่ครูประจำชั้นเลื่อนมาครับตรงนี้ อ่า เลื่อนมาตรงนี้ครับ ไปกดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกชื่อตัวเองครับ อ่าสามทับสองเป็นคุณครูสุมาลีปรีทองนะครับ คุณครูผมก็กดไปเลยนะครับปึ๊บ อ่า จากนั้นครับ จากนั้นนะ ให้คุณครูนะครับ กรอกรายชื่อนักเรียนลงไปครับนะพร้อมเลขประจำตัวนักเรียนด้วยซึ่งจริงแล้วครับพี่ปุ๋ยเขาได้ให้ชื่อกับคุณครูไปแล้วนะครับในไฟล์ของโรงเรียนนะครับสมมติผมยกตัวอย่างนะครับง่ายๆนักเรียนเลขที่หนึ่งนะเลขที่เลขประจำตัวนักเรียนเก้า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 ครับเป็นเด็กชาย Rattawit นะครับ สอนโยธา นี่นะครับ แล้วก็ถ้ามีคนอื่นครับก็กรอกลงไปเรื่อยๆสมมุติว่าผมทำสักสิบคนแล้วกัน เก้า เก้า แปด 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 เจ็ด เจ็ด หก อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็สมมุติถ้าเป็นเด็กชายหมดเนี่ยผมก็ลากไปเลยง่ายดีนะครับง่ายดี เด็กชาย แล้วก็เด็กชายอะไรก็ว่าไปครับสมมุติว่าเด็กชายก เด็กชายดอเด็กชายอะไรว่าไปเลยครับสมมติเนี่ยผมสมมติให้ฟังนะครับคุณครูก็ไปกรอกเองแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นามสกุล อะไรก็ว่าไปนะครับสมมุติว่าผมกรอก ให้ ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับก็เป็นลักษณะนี้สมมติเด็กผมมีเก้าคนนะครับช่องต่อไปที่ผมจะต้องกรอกอีกนะครับก็คืออ่าผมลืมไปครับตรงนี้ครับตรงวิชาภาษาไทยใช่ป่ะตรงสีเทาเนี่ยมันจะไม่สามารถกรอกได้ครับให้คุณครูมาเลือกรหัสวิชาครับ รหัสวิชาไม่ได้ยากอะไรเลยครับรหัสวิชาก็ไล่ตั้งแต่ป หนึ่งป สองป สามป สี่ป ห้าป หกเนี่ยผมใส่ไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วอย่างครูสุมาลีอยู่ป สาม ก็เป็นทหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับคณิตก็เป็นคหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิทยาศาสตร์ก็เป็นวหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี้ยเราก็ใส่ให้ครบทุกชั้น อ่ะทุกวิชาขออภัย นะครับครบทุกวิชา คุณครูลองดูไปก่อนนะครับให้ครบหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็เปิดซ้ำดูได้หรือถามผมก็ได้นะครับ เนี่ยครับผมก็ใส่รหัสวิชาไปให้ครบ นะครับ จากนั้นครับ มาดูในช่องคะแนนครับช่องคะแนนนะครับช่องคะแนนตรงนี้นะผมขออนุญาตซูมไปแล้วกันนะครับนี่ ช่องคะแนนอันแรกเป็นช่องคะแนนเทอมหนึ่งนะครับและช่องคะแนนนี้เป็นช่องคะแนนเทอมสองนะครับเช่นเด็กชาย Rattawit เทอมหนึ่งนะครับเต็มห้าสิบคะแนนใช่ไหมครับผมได้ สี่สิบห้าเก่งมากเลยนะครับแต่เทอมสองโง่มากเลยนะครับได้สิบคะแนนใช่ไหมครับ พอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บผมกด enter หรือกดคลิกเมาส์ที่อื่นก็ได้นะครับตรงคำว่ารวมเห็นไหมครับกับเกรดจะขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับคุณครูไม่ต้องมานั่งคิดเห็นไหม นะครับมีคะแนนกับเกรดให้เรียบร้อยเลย คุณครูก็กรอกไปทุกวิชาเลยนะครับสมมุติว่าอ่า Rattawit เนี่ยได้อ่ามั่วเลยนะผมมั่วเลยนะ สี่สิบหมดเลยนะ ในเกรดสี่โอ้เก่งมากนะครับ กรอกเฉพาะช่องสีขาวนะครับ นะครับมันจะคำนวณเกรดให้มาอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะอันนี้สามสิบเก้าซะหน่อยนี่นี่ทดสอบนะเจ็ดสิบแปด สามจุดห้าเห็นไหมฮะ อ่าเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งซะหน่อยหนึ่งนะอังกฤษโง่มากยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ครับ ป้องกันทุจริตสักเกรดสองนะครับสามสิบ สามสิบเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับ และในช่องข้างหลังครับมันจะคำนวณมาให้อัตโนมัติเลยครับเป็นผลการเรียนเฉลี่ยครับซึ่งผมใส่สูตรข้างบนไปแล้วนะครับโอ้โหยุ่งเหยิงมากเลยข้างบนนะเกรดผมใส่มาแล้วครับนี่คำนวณมาให้แล้วเป็น สามจุดศูนย์หก นะครับส่วนคะแนนร้อยละเฉลี่ยนี่ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม แบบนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้ไปทุกคนเลย นะกรอกแบบนี้ทุกคนเลยตึ๊ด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 แต่โปรแกรมมันจะคำนวณให้นะครับ ผมขออนุญาตซูมมาเอาออกมานะครับ สิ่งที่คุณจะได้ในใบนี้ก็คืออะไรบ้างนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับมันจะคำนวณให้เลยครับว่าวิชาภาษาไทยรวมแล้วมีกี่คะแนนเฉลี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่มันจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ และมันก็จะคำนวณเฉลี่ยร้อยละของห้องด้วยว่าในภาพรวมของห้องนี้แล้วเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในทุกรายวิชาซึ่งพบผมคิดแบบถ่วงค่าถ่วงน้ำหนักไว้นะครับหมายความว่าแต่ละวิชาเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากันจะเป็นน้ำหนักตามเกณฑ์ของกระทรวงเขาคิดไว้ นะครับผมก็ใส่สูตรไปเรียบร้อยเลยผมถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ อ่าทีนี้ในส่วนของลำดับที่ครับจริงๆแล้วตรงนี้มันมีสูตรอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยผมจะให้คุณครูต้องคิดเองครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อธิบายยากนะครับว่าการจัดลำดับ การจัดลำดับตอนนี้ว่าใครได้มากสุดน้อยสุดอะไรเงี้ยให้คุณครูลองดูเองแล้วกันนะครับแล้วก็จัดอันดับให้หน่อยว่าใครอันดับที่เท่าไหร่อันนี้ต้องคิดเองนะครับหรือว่าถ้าคุณครูแบบขี้เกียจคิดนะครับให้ผมช่วยคิดก็ได้ครับผมใส่สูตรแป๊บเดียวครับ นะแต่ทีนี้ในนี้มันน่าจะทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าผมล็อกไว้ผมล็อกเซลล์ไว้ไอเซลล์ที่เป็นสีสีเนี่ยพิมพ์ไม่ได้เลยพอพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้นดีดตัวหนังสือขึ้นมาทันทีเลยแต่มันก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ นะก็นะ กรอกเฉพาะช่องสีขาวแล้วกันโอเคไหมครับ อ่าโอเคนี่คือชีตที่สองนะครับชีตแบบบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อไปอ่าชีตที่สามเป็นชีตสีส้มตรงนี้ครับเป็นชีตของจำนวนนักเรียนแยกระดับผลการเรียนนะครับตรงนี้คุณครูไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มันจะคำนวณให้หมดเลยครับว่าวิชาภาษาไทยอ่ะผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ วิชาภาษาไทยนะครับ เกรดศูนย์มีกี่คนเกรดหนึ่งมีกี่คนเกรด หนึ่งจุดห้า มีกี่คนตรงนี้โปรแกรมมันจะคำนวณให้หมดเลยคุณครูไม่ต้องไปนั่งนับแล้ว นะครับถ้าคุณครูพลาดไปกดพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ปึ้งเข้าไปไม่เป็นไรครับผมล็อกเซลล์ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น มันจะไม่ผิดพลาดแน่นอน โอเคนะครับ อ่าคุณครูก็ปริ้นใบนี้มาด้วยนะครับเป็นการสรุปผลว่าเออแต่ละวิชาเนี่ยมีใครได้เกรดอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับตัวนี้ก็คำนวณให้เลยจากเซลล์เมื่อกี้นี้จากชีตเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปครับชีตที่สามนะครับชีตการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนะครับอ่าก็มากดเลยครับปั๊วเข้าไป ทีนี้ตรงรายชื่อตรงนี้คุณครูไม่ต้องกรอกเลยเพราะเนื่องจากว่ามันลิงก์จากชีตที่แล้วมาแล้วรายชื่อตรงนี้ที่คุณครูกรอกไปตอนแรกเนี่ยมันจะลิงก์มาชีตนี้เลยนะครับคุณครูมีหน้าที่กรอกเฉพาะเซลล์สีขาวก็ได้แก่ตรงที่เป็นคะแนนนั่นเองนะครับเช่นเด็กชาย Rattawit การอ่านนะครับโง่มากนะได้ยี่สิบ อ้าว ขออภัยตรงนี้ผมล็อกไว้ผมยังไม่ได้แก้ล็อกนะครับเดี๋ยวผมไปแก้ล็อกแล้วกันนะครับ ผมปรับปรุงเรื่องการแก้ล็อกอีกทีหนึ่ง นะฮะ อ่าตรงนี้นะครับคุณครูก็กรอกคะแนนไปกรอกคะแนนไป นะครับแล้วมันก็จะมีคะแนนรวมที่เป็นสีสีตรงนี้ ขึ้นมาให้เลยอัตโนมัติ นะครับขึ้นมาให้เลยอัตโนมัติแล้วมันก็จะคำนวณตรงนี้ให้เลย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อภาคสองแล้วผมขอแก้ไขสูตรแป๊บหนึ่ง นะครับ